อ้าว ก็ขอสวัสดีด้วยนะครับผม part นี้นะเราจะมาสอนการลง add-on นะครับ จากที่น้องๆบอกกันมาว่ามันเด้งนะครับทำยังไงแก้ปัญหายังไงนะครับ ซึ่งผมก็ไม่เข้าใจนะว่ามันเด้งอะเด้งยังไงนะครับ เพราะแต่ละคนอะมันอาการไม่เหมือนกันจริงๆนะ อย่างเช่นของผมนะครับ ก็คือการลง mod แบบทับกันใน เอ่อ ในโลกเดียวอะมันเลยเด้งนะ เอ๊ะ นี่คือปัญหาของผมนะ ซึ่งผมก็จะมา ผมไม่รู้กันว่าน้องๆแก้ปัญหากันยังไงนะ แต่ผมจะแก้ปัญหาแบบนี้นะ โอเค น้องๆทำตามผมเลยนะ หรือเพื่อนๆนะ พี่ๆนะครับ ที่ดูคลิปนี้เนาะ มา เอาแรกนะครับผม เรามาเข้าเว็บอันนี้ก่อนนะ ซึ่งเป็นเว็บไซต์ของตัว mod เลยนะครับ ซึ่งเราจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับผม อ่า อันนี้นะครับ เป็นอัปเดตใหญ่นะครับ อัปเดตใหญ่นะ แล้วก็อัปเดตเมื่อวันที่แปดนะครับ ก็อ่านข้อมูลได้นะ อันนี้คือข้อมูลของ mod นะครับ มีอะไรบ้าง อะไรนู่นนี่นั่นมากมายนะ เต็มไปหมดเลยนะ การ craft บอลนะครับ อะไรต่างๆเนี่ยอยู่นี่หมดแล้วนะ ถ้าใครสงสัยอะไรเนี่ย อ่านในนี้ได้เลยนะครับ ในนี้มันสอนทุกอย่างนะครับ นี่นะ ตั้งชื่อ เปลี่ยนชื่อ ต่อสู้ มีเทรนเนอร์ มีโปเกมอนเซ็นเตอร์นะครับ มี trade machine นะ หรือเครื่องเทรดโปเกมอนกันนะครับ อ่า แล้วก็ร้านค้าโปเกมอนนะ แล้วก็มีจักรยานนะครับ bike นะครับ แล้วก็ พี ซี นะ พี ซี ก็มีหลายสีนะครับ Slot Machine ก็มีนะ อ่า Armor Set นะครับ เป็นชุดเกราะนะครับ แล้วก็ต้องเปิด Experiment นะในการเล่นเกมนะ เป็นฟีเจอร์นะ เปิดฟีเจอร์นี้ด้วยนะครับ อ่า ก็มีวิดีโอ showcase นะ ก็เป็นวิดีโอที่โชว์รีวิว mod นั่นเองนะครับ อ่า อันแรกเรามาโหลด mod นะตรงนี้นะครับ มีดาวน์โหลด Behavior กับดาวน์โหลด Resource นะ เรากดไปที่อันแรกนะครับผม ดาวน์โหลด Behavior นะ อ่า มันขึ้นเป็นหน้านี้นะครับ เป็นเว็บดาวน์โหลดเนาะ ให้เราเลื่อนมาข้างล่างนะครับ นี่นะ นี่นะครับ อ่า กดฟรีนะครับ แต่ว่าต้องมีโฆษณาเนาะ สีดำ อ่า กด skip นะครับ skip ตัวโฆษณานะ เห็นไหม มุมขวานะครับ จะเข้ามาหน้านี้ละ อ่า กดดาวน์โหลดนะครับผม อ่า กดดาวน์โหลดมานะ กดดาวน์โหลดข้างล่างครับผม ปุ๊บ อ่า เสร็จแล้วนะ ต่อไปก็ กลับนะครับ ดาวน์โหลด resource นะ ทำตามเขาง่ายๆนะครับ ไปโหลดข้างล่างนะครับ ปุ่มล่างเนาะ ปุ๊บ อ่า เหมือนเดิมนะครับผม เลื่อนมานะ นี่อ่ะ free access with เอ ดี เอส นะครับ อ่า กดไปที่ skip เห็นไหม โฆษณามี skip นะครับ กด skip ไปมุมบนขวาบนนะ อ่า ให้เป็นหน้านี้นะ กดดาวน์โหลดไปนะครับ อันนี้ สามสิบเจ็ด เอ็ม บี เนาะ เยอะหน่อยนะครับ กดดาวน์โหลดนะครับ อ่า นั่นคือการรอดาวน์โหลดนะครับ อ่า นี่ก็ดาวน์โหลดครบแล้วนะ ก็รอลงได้เลยนะครับ สอนลงมาลงไม่ยากนะ ทำตามได้นะครับ ดาวน์โหลดของเรานะ ไปที่ไฟล์ดาวน์โหลดของพวกเราเลยนะครับผม แล้วก็กดไปที่ กดไปที่ไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมานะนี่สองไฟล์นะเรานี่ได้อ่ะสองไฟล์นี้ที่เราได้มานะครับคือสองไฟล์นี้นะ ซึ่งกดไปที่ไฟล์ไฟล์หนึ่งนะครับ แล้วก็กดเปิดถ้าเป็น Android นี่ก็คือเปิดใน Minecraft นะครับประมาณนั้น กดเปิดในแล้วก็หรือไม่ก็เปิดด้วยนะครับแล้วก็เลือก Minecraft เนาะมันจะเข้าแอป Minecraft ได้เลยนะอ่ะกดไปที่เลยครับ อันแรกนะ ตรงนี้นะครับก็จะเข้า Minecraft ให้เลยนะอัตโนมัตินะครับ อ่า มันจะขึ้นข้างบนนะครับ อ่าว่า successfully นะครับ import mod เข้ามาแล้วนะ อ่า ต่อไปอีกอันนึงนะครับ ข้างๆกันเลยนะ ตัวนี้ ตัวนี้ อ่า ก็เข้ามาแล้วนะครับ ปุ๊บ ตอนนี้คือเราลง mod ครบแล้วนะครับ สองอันเนาะ มี Resource แล้วก็ Behavior นะครับ ไป สอนลงนะจำ interface หน้านี้ไว้นะครับ ว่ามันเป็นแบบนี้เนาะ เรากดที่ Setting ฮะ กดไปที่ Global Resource นะครับ ซึ่ง Resource Global เนี่ย ก็คือเป็นเราใส่อะไรไป มันก็จะไปในทุก map เลยนะครับ ดังนั้นเนี่ย ถ้าเราเราเข้า map เราไม่ต้องลงอีกแล้วนะ อ่า เราจะไปกับโปเกมอนนะครับ pokeblock V ห้าจุดเจ็ด res นะครับ อ่ากด activate ไปนะตรงนี้นะ ถ้าให้มาทำงานนะครับ โอเค ตอนนี้ก็ลงแล้วนะครับ อ่า activate มาแล้วนะตรงนี้นะ อ่ากดออกนะครับผม มันจะมีการ loading resource pack นะครับ อ่า รอแป๊บดิงนะ ใช้เวลาสักครู่นะครับ อ่า หน้าตาก็จะเปลี่ยนไปนะครับ เป็นแบบนี้นะ อันนี้คือลง resource pack global นะครับ เรียบร้อยแล้วนะมันเป็นการสร้าง mod เอ้ย ไม่ใช่สร้าง mod สิเขาเรียกว่าสร้างเซิร์ฟแล้วก็ใส่ mod เข้าไปนะครับ อ่า หลักๆเลยนะ มาที่ resource pack นะครับ ซึ่งอย่างที่บอกไปว่าเราลง global resource pack ไปเมื่อกี้แล้วนะ แล้วมันก็เปลี่ยนแปลงแล้วนั้น หน้านี้เราไม่ต้องยุ่งอะไรมันนะครับ เรามาที่ behavior ตรงนี้เลยนะ ข้างล่างนะครับ แล้วก็กด activate ตรงนี้ไปนะ มีอันเดียวนะ ปุ๊บนะครับ มันถึงมันย้ายไปที่หน้า activate นะครับ อ่า คือมีแล้วนะ ตรงนี้ไม่ต้องลงอะไรนะ แต่ตรงนี้ต้องลงนะครับ เป็นของ B E H นะ อ่า ต่อไปก็คือ experiment นะครับ อันนี้คือให้เปิดหมดเลยนะ แล้วก็กด turn on experiment anyway นะครับ ไป เปิด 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 อ่า เปิดแค่ข้างล่างนี้นะครับผม อ่า ต่อไปก็คือ เสร็จแล้วนะครับ นี่คือ mod เกี่ยวกับ mod เนี่ย หรือ add on เนี่ย เสร็จแล้ว ต่อไปคือเราตั้งค่าตามใจชอบนะครับ เราเป็นอมตะนะครับผม อ่า มีโชว์แผนที่กล่องต้นเกมนะ ประมาณนี้ที่ต้องควรเปิดนะครับผม อ่า กดสร้างได้เลยนะ นี่นะครับ ไม่รู้ว่าจะเด้งอีกไหมนะ ถ้าใครทำวิธีนี้นะครับ ถ้าเด้งอีกก็ลองคอมเมนต์กันมานะครับผม หรือไม่ก็เป็นตัว mod ที่เวอร์ชันเก่านะ มันไม่ได้อัปเดตตามเวอร์ชันใหม่ๆเลยนะ เพราะว่าไม่รู้ผู้พัฒนาน่าจะพัฒนาจนครบแล้วหรือเปล่า แต่มันก็บั๊กนะครับ ตรงโปเกมอนเซ็นเตอร์ บอส อะไรต่างๆ มันก็ไม่มีให้เกิดให้จับนะ ใช่ งั้นก็ ก็เชิญมาเลยแล้วกันนะครับ อัญเชิญมาเถอะ อ่ะ โอเคครับ มันก็จะขึ้นมาเป็นหน้าแบบนี้นะ เราเลือก starter เรามานะครับ อ่ะ เป็นตัวนี้เนาะ Start Adventure นะ ซึ่งเกิดกลางน้ำเลยนะผม บ้าไปแล้ว บ้าไปแล้ว โอเคผมขอรีวิวบนบกแล้วกันนะครับ ปุ๊บ อ่า อันนี้คือเป็นรองเท้าเราทำให้เราวิ่งเร็วนะ แล้วก็อย่าลืมใส่ด้วยนะครับผม อ่า แล้วก็อัญเชิญโปเกมอนเนาะ ซึ่งอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง เลื่อนมาไปเร็วก็เจอนะครับ นี่นะก็มีเกือบครบๆเลยนะครับผม อาเซอุส อ่า ไซคุน ไคโอก้า ไคลิกี้ มีอะไรอีกนะครับ ก็ กายช็อป ไฟเยอร์ นะครับ อ่ะ เอามาลาปาแล้วกันนะ ตัวที่ตึงๆหน่อยนะครับ จะมารีวิวนะ อาเซอุส นะครับ ซุยคุน อ่า ดาเบียส นะครับ มาช็อป แล้วก็ไคโอก้า นะครับ ซึ่งก็มีเยอะกว่านี้นะ แต่ผมไม่ได้หยิบมารีวิวนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ อ่ะ ซึ่งการเล่นนะครับ เราจะจับ จะจับโปเกมอนไหม ถ้าจับก็ บี เอ หาบอลก่อนนะ เอามาสเตอร์บอลมาเลยนะครับ จับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ไปนะครับ จับเป็น มาไคโอก้าเข้ามา ไคโอก้า อ่ะ เข้ามาด้วยนะครับผม ตอนนี้มีไคลิกกี้เข้ามาในทีมแล้วนะ แล้วก็อันนี้อ่ะ เอาไหม อ่ะ เอามา ไม่ได้เหรอ โอ้ เลือก hitbox นะ มันอยู่ข้างล่าง อ่ะ hitbox อยู่ข้างล่างนะครับผม ตัวมันใหญ่กว่า hitbox นะ อ่า อาซิลเราได้มาแล้วนะครับผม ต่อไปคือการเลือกโปเกมอนนะครับ ตอนนี้เราเลือกที่บาคุคุนอยู่เนาะ มันเป็นสีเขียวๆวงที่โปเกมอนตัวแรกเราอยู่นะ ให้เรา ให้ อันนี้คือเรายืนอยู่นะ เราไม่ได้ย่อเลยนะ ยืนเฉยๆเลยนะ ให้เรากด กดแช่นะ มันจะเป็นการย้ายโปเกมอนนะครับ อ่า ย้ายเพื่ออะไร ย้ายเพื่อเลือก เรียกออกมานะ แล้วก็กดย่อนะครับ กดแช่นะ แล้วก็เซ็นเอานะ อ่า ก็คือประมาณนี้นะครับ ขี่ได้ไหมเอ่ย ขี่ไม่ได้เหรอ อ๋อ ขี่ได้นะครับ ขี่อาซิลได้นะ โอ้ บินได้ด้วยแฮะ อ่ะ ประมาณนั้นนะครับ นี่นะ ประมาณนี้เลยนะ ต่อไปเป็นการต่อสู้นะ ให้เราเลือกมาที่ตัวนี้นะ ก็เดินไปหาลาปาแล้วก็กดแตะที่ลาปานะครับ มันให้เราเลือกโปเกมอนของเรานะ อ่ะ อาเซอุส นี่ ลาสรีซอส เอ้า ก็จะเป็นท่านะครับ ท่ายังแรงทั้งเลยนะ อ่ะ ก็จะประมาณนี้นะสำหรับการเล่นมอดนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปด้วยนะ โอเคนะครับผม ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ ประมาณลองสู้ลองสู้ลองสู้ นี่ เอาเป็นไคโอก้าแล้วกันนะครับ Iron Head Origin พอนะ พลังต้นกำเนิด Ancient Power นะครับ Signal Beam นะ เข้าแรงไหม อ่ะ Origin Call นะ พลังต้นกำเนิด โอ้มี Ancient Power ด้วยนะครับผม อุ้ยไม่ตายด้วย Iron Head ล่ะ โหเข้าไป เพื่อกันเข้ามานะครับผม Signal Beam เข้าไปนะครับ ก็จะประมาณนี้นะสำหรับการเล่น mod นะ โอเค